สวัสดีค่ะ พอดีแอดมินตาม ไอ จี จากงาน Andam Fashion Award อยู่นะคะ ถ้าใครยังจำกันได้ก็คือน้อง LISA ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน ผลงานจากแฟชั่นดีไซเนอร์ที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เองค่ะทาง ไอ จี จากงาน Andam ค่ะเขาได้ลงภาพนี้ของน้อง LISA ด้วย โดยแคปชั่นนะคะที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือชุดที่น้องใส่อะค่ะ น้องเฟลอร์สวยๆตัวนี้เนี่ย ที่ตอนแรกเนี่ยหลายต่อหลายคนก็คิดว่าเป็นชุดจาก เอ็ม วี เพลง Money แต่ว่าไม่ใช่ ก็เป็นผลงานชนะเลิศนะคะ จากการแข่งขันการประกวดแฟชั่นดีไซเนอร์รอบล่าสุดที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งน้อง LISA ของเราก็เป็นผู้ร่วมตัดสินผลงานชิ้นนี้ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่าตาถึงมากค่ะลูก อันนี้สวยจริงจังนะ อย่างที่แอดเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านะคะ อยากเห็นชุดนี้ในเพลง Money มากๆ เพราะว่าดูสวยดูแพงแล้วมันก็เข้ากับเพลงจริงๆ ถึงบอกว่าเสียดายนะคะ อยากเห็นน้องใส่ชุดนี้ใน เอ็ม วี เพลง Money แต่ว่าได้มาเป็นแค่เอ่อ performance นะคะ exclusive performance video เท่านั้น แถมทางด้านงาน Andam เองค่ะ เขาก็ได้แท็กไปทางแบรนด์ที่ชนะเลิศใน ไอ จี ด้วยนะคะ โดยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง ทางเจ้าของแบรนด์ที่ชนะเลิศก็ได้มาลงเป็นคลิป behind the scene นะ ระหว่างการถ่ายภาพในชุดนี้ลงทาง ไอ จี ด้วย ก็ถือว่าผลงานชนะเลิศจากงาน Andam ก็คือสวยแล้วก็เหมาะสมกับน้องของเรามากจริงๆนะคะ ก็เลยไม่แปลกใจเลยนะที่ทางเจ้าของงานเขาตาถึงดึงน้อง LISA ของเรามานั่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินในงานนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ